ซึ่งทางเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะเขาเอาจริงนะได้มีการเดินหน้าจัดระเบียบทางเท้าค่ะเทยานถนนนิพัฒน์ภักดีหลังโรงแรมฟลอริดาค่ะไปเคลียร์กับพ่อค้าแล้วก็แม่ค้าค่ะเพื่อเปิดพื้นที่ทางเท้าให้สัญจรได้อย่างปลอดภัยค่ะ นายอามัดเบนอาลีรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ค่ะพร้อมด้วยหัวหน้าแล้วก็เจ้าหน้าที่เศรษฐกิจชุมชนเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้ลงพื้นที่เดินหน้าจัดระเบียบทางเท้าที่ย่านถนนนิพัฒน์ภักดีหลังโรงแรมฟลอริดาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะโดยการไปขอความร่วมมือประชาชนผู้ที่เป็นเจ้าของอาคารผู้ประกอบการห้างร้านให้รวมกันปรับภูมิทัศน์หน้าบ้านหน้าอาคารหรือว่าหน้าร้านค้านะคะโดยการไม่ตั้งวางสิ่งของบริเวณทางเท้ารั้วฟุตบาทฝ้าคูระบายน้ำหรือว่าบนนุ้นนี่นะไม่ว่าจะเป็นกระถางต้นไม้ป้ายโฆษณาป้ายประชาสัมพันธ์โต๊ะหินอ่อนรถขายสินค้าแบบนี้เลยพี่โอถ้าเห็นปุ๊บก็คือ
อืม รถเข็นนี่นะ
หยอกเลยค่ะเอาหยอกเข้าด้าน้ในเลยห้ามตั้งบนทางเท้าเด็ดขาดเลยนะคะที่กีดขวางทางเท้าเพื่อจะได้รวมกันจัดระเบียบทางเท้าแล้วก็ฟุตบาทให้ประชาชนเนี่ยสามารถเดินสัญจรได้อย่างสะดวกแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
โอ ค่ะ โดยรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่บอกว่าถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางที่ประชาชนนิยมใช้สัญจรกันเป็นจำนวนมากเพราะว่ามันสามารถเดินทางไปได้หลายเส้นทาง
อืม ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้การจราจรเส้นนี้เนี่ยบางช่วงก็ติดขัดมังประกอบกับถนนเส้นนี้ก็เป็นย่านการค้าแล้วก็มีร้านค้ามีร้านอาหารมีลาดนัดตอนกลางคืนทางซ่องฟังถนนก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายอาหารกันจังเสีย
อืม
บางร้านเนี่ยตั้งลำลงมาบนนุ้นแล้วก็ตั้ง่ลำลงมาบนทางเท้าก็ยังหรือแม้แต่การวางป้ายกีดขวางทางเดินการตั้งทางต้นไม้ได้ไหมพอขวางปุ๊บมันตั้งบนทางเท้าเจ้าหน้าที่ก็ยกไปเลยจ้ะ
ใช อืม ใช่ค่ะ
ก็ส่งผลให้พี่น้องประชาชนที่เขาเดินไปเดินมาเขาก็เดินไม่ได้ก็เลยต้องไปทำบนถนนแทนก็ทีนี้มันก็กีดขวางมันทำให้รถติดเหลานะคะซึ่งก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเทศบาลนครหาดใหญ่เขาก็เลยเห็นความสำคัญค่ะเดินหน้าจัดระเบียบพื้นที่ทางเท้าแล้วก็ผนึกกำลังกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายช่วยกันเคลียร์พื้นที่โดยการทางเลือนทางยกนะรถเข็นของพ่อค้าแม่ค้าที่มันล่ำลงมาบนทางเท้าแล้วก็ยกทั้งต้นไม้หรือว่าแม้แต่ถ้าเกิดกิ่งไม้ไหนที่มันโผล่มันเล็มออกมา
อืม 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 ใช่ค่ะ เขาเลื้อยเลย
ก็ตัดให้เม็ดเลยนะคะให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามเพื่อจะคืนทางเท้าให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็คืนถนนให้กับสังคมนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ